เชิญชมการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2568 จาก InterGold วันนี้เราจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในตลาดทองคำและวิเคราะห์กลยุทธ์ที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนในทองคำแท่ง การเปลี่ยนแปลงในตลาดทองคำที่น่าสนใจ และเป็นที่พิสูจน์ว่าทองคำยังคงเป็นสินทรัพย์ที่มีคุณค่าและปลอดภัย วันที่ 16 ตุลาคม 2568 เวลา 11:36 น.ทองคำสปอต Gold Spot มีการเพิ่มราคาต่อเนื่อง ทำให้จุดสูงสุดใหม่ของราคาทองคำเกิดขึ้นที่ระดับ 4,230 ดอลลาร์ต่อออนซ์โดยเงินบาท ยังทรงตัวอยู่ที่ราว 32.40 บาท ต่อดอลลาร์ทำให้ราคาทองคำในประเทศทะยานขึ้นแตะโซน 65,000 บาทต่อบาททองคำซึ่งเป็นการยืนยันว่าตลาดทองคำยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจน เมื่อพูดถึงการวิเคราะห์ทองคำมีปัจจัยพื้นฐานที่มีผลกระทบต่อราคาทองคำคือการประกาศของจีนเกี่ยวกับการควบคุมการส่งออกแร่หายาก Rare Earths ซึ่งเพิ่มอีก 5 ธาตุและจำกัดการใช้งานในอุตสาหกรรมสำคัญ เช่นชิป และกลาโหมก่อนที่จะมีการพบปะระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์และสีจิ้นผิง การประกาศนี้ทำให้หุ้นกลุ่มแร่หายากทั่วโลกมีการเพิ่มราคาแรงขึ้น แต่ก็มีข่าวที่สหรัฐออกมาเปิดเผยว่าจีนเลื่อนการเจรจาในประเด็นนี้ออกไปซึ่งทำให้เกิดความตึงเครียด ในตลาดการค้าระหว่างสองประเทศ และนี่เป็นจุดที่เกิดความต่างในการคิดเห็นและเป็นจุดที่นักลงทุน อาจมีความคิดแตกต่างกันทรัมป์ได้ขู่ตอบโต้ด้วยการควบคุมการส่งออกชิ้นส่วนของโบอิงและอาจยกเลิกการพบปะกับสีจิ้นผิงหากจีนไม่ยอมถอยในประเด็นแร่หายาก การเกิดความตึงเครียดในตลาดการค้าระหว่างสองประเทศนี้ทำให้นักลงทุนแห่เข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ซึ่งทำให้ราคาทองคำมีการเพิ่มขึ้นไปยังระดับ 4,200 ดอลลาร์ ในด้านของกลยุทธ์การลงทุนการเพิ่มราคาทองคำทำให้มีโอกาสพักฐานที่แนวรับ 4,170 ดอลลาร์ 64,200 บาท ก่อนกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านถัดไปที่ 4,290 ดอลลาร์ 65,500 บาท ตามแนวโน้มขาขึ้น Uptrend นี่เป็นการวิเคราะห์ที่สั้นๆ แต่สำคัญใครที่สนใจการลงทุนในทองคำแท่งสามารถเปิดบัญชีซื้อขายทองคำได้ที่ https://www.intergold.co.th/open-account-new/ เพื่อขอบคุณที่ติดตามการวิเคราะห์ของเรา และอย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในการลงทุนในทองคำด้วยนะ ข่าวตัวเลขเศรษฐกิจ InterGold InterGold ลงทุนทองคำแท่งราคาทองวันนี้ทองคำแท่งทองคำแท่งราคา